อ่ะ เตรียมพร้อมออกไปช้อปปิ้งค่ะทุกคน เตรียมกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวเอาถุงไปด้วยนะคะ ถุงไปใส่พวกผักผลไม้นะคะทุกคน ก็นั่นแหละ ไปค่ะ วันนี้เราจะออกฝั่งโรงจอดรถเหมือนเดิมนะคะ ก็นี่เลยจัดการ ในเมื่อผู้ชายไม่อยู่เราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ <laughs> ไปจ้า ไปช้อปปิ้งกันค่ะทุกคน ห้างไม่ค่อยไกลมากนะคะ ขับรถแป๊บเดียวนะคะทุกคน แต่มันต้องออกถนนใหญ่นะ รถก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ไปจ้า อ่ะ ฟังเพลงเพลินๆไปก่อนนะคะ <laughs> กว่าจะออกตัวได้นะทุกคน รอเครื่องมันวอร์มนิดนึงนะคะ อ่ะ ระหว่างที่เราขับรถเราจะไม่อัดคลิปนะคะ เผื่อเจอตำรวจนะทุกคน เราก็จะอัดช่วงก่อนไปแล้วก็หลังไปถึงนะคะ
Sydney's new 104.1 Today.
อ่ะ มาถึงห้างแล้วค่ะ นี่จอดรถเรียบร้อย ไปค่ะ ซื้อของ นี่ดูถั่วฝักยาว แล้วก็นี่ดูผักนะคะ สดมากเลยวันนี้ แล้วก็หันไปด้านหลังเจอมะม่วง แล้วก็นี่ผักอื่นทั้งหลายแหล่นะคะ กลับมาบ้านเราดูว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ นี่ อันนี้ก็คือซื้อเนื้อทำกับข้าวให้ผู้ชายตอนเย็นนะคะ ซื้อ3อย่างนะคะ เผื่อไว้3วัน เผื่อขี้เกียจขับรถไปนะคะ ก็ติดตู้ไว้นะคะ ส่วนของเราก็จะได้นี่เลย ขนมปังนะคะ เบรดท็อปนะทุกคน แล้วก็ดูมีอะไรอีก นี่ไข่เต่าไข่เหี้ยไข่หงส์อะไรสักอย่าง <laughs> แล้วก็นี่ค่ะหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เอามาลวกกินกับขนมจีน ขนมจีนน้ำยานะคะ ที่เราต้มตีนไว้ แล้วก็นี่ถั่วฝักยาวนะคะ นี่มะม่วงได้2ลูกจ้า แล้วก็กะหล่ำปลี เสร็จแล้วนี่ขนาดดื่มแล้วนอนไม่หลับก็ซื้อจัง <laughs> นะ ตี 3ก็ไม่หลับดื่มแต่ละที แต่ว่าชอบมากอะ ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ แล้วเจอกัน EP หน้านะคะ วันนี้น่าจะหลาย EP